สวัสดีครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน คณะกรรมการ ทีมงาน ทีมผู้เข้าแข่งขันทุกท่านครับ และพี่ๆสื่อมวลชนที่มาอยู่กับพวกเราในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ รวมไปถึงทุกๆท่านที่รับชมผ่านทาง Facebook Fanpage และ YouTube ของทาง ETDA Thailand ที่กำลังจะถ่ายทอดสดอยู่นะครับ พบกับผมในช่วงบ่ายอีกครั้งหนึ่งครับตะกร้อรัฐปัตย์ตั้งตัดธรรมมารับหน้าที่เป็นพิธีกร ดูแลทุกท่านตลอดทั้งงานในวันนี้ แต่ตอนนี้เรามาเจอกันในช่วงบ่ายนะครับ สำหรับโครงการนี้ครับ ETDA Hackathon Unlocking the Future of Digital ID จุดประกายความคิดปลดล็อกอนาคต Digital ID ครับ เมื่อช่วงเช้านะครับเราก็ได้ ผ่าน session ในเรื่องของการทำ pitching ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง 10 ทีมก็ทำผลงานออกมาได้ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยครับ ตลอดโครงการนะครับ 1 เดือนนิด ๆ กับ hack 2 วันครับ ทุกๆทีมก็ตั้งใจ leverage solution ของตัวเองออกมาได้อย่างดี รวมถึงต่อยอดจากสิ่งที่ instructor แล้วก็ mentor เนี่ยแนะนำนำมาเป็น solution ในการ pitching เมื่อช่วงเช้าออกมาได้เรียบร้อยทั้ง 10 ทีมแล้วนะครับผม ซึ่งเชื่อว่า ทุกท่านเนี่ยพร้อมเรียบร้อยแล้วนะฮะที่จะมารับฟังกันว่าใครจะได้เป็นผู้ชนะทั้ง 3 รางวัลในวันนี้ครับ ผมทวนรางวัลให้กับทุกท่านได้ทราบกันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับ โครงการนี้ครับรางวัลชนะเลิศครับจะได้รับเงินรางวัล 100,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 จะได้รับเงินรางวัล 50,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 จะได้รับเงินรางวัล 30,000 บาท และผู้ชนะทั้ง 3 ทีมครับจะได้รับโอกาสในการนำเสนอและต่อยอดผลงาน บน Tech Showcase Stage ในงาน Techsauce Global Summit 2025 รวมถึงทุกทีมนะครับจะได้รับ e-certificate จากทาง ETDA ไปด้วยครับ เอาละครับ เรามาเข้าสู่ช่วงของการประกาศรางวัลกันดีกว่านะครับ ผมจะขออนุญาตเรียนเชิญคุณจิตสถาศรีประเสริฐสุข รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ ETDA ขึ้นมามอบรางวัลให้กับทีมผู้ชนะบนเวทีด้วยครับ ขอเรียนเชิญครับ เอาแล้วนะครับ เรามาเริ่มที่รางวัลแรกกันเลยดีกว่าครับ สำหรับทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ที่จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 30,000 บาท ได้แก่ทีม ครีเดนครับ ขอเสียงตบมือให้กับทีมครีเดนด้วยครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมครีเดนด้วยนะครับ เดี๋ยวรบกวนถ่ายภาพร่วมกับทางคุณจิตสถาบนเวทีก่อนนะครับ รบกวนอีกหนึ่งช็อตนะครับ วิดีโอครับ เรียบร้อยครับขอเสียงตบมือให้กับทางทีมครีเดนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2เงินรางวัล 30,000 บาทไปครับ ไปต่อกันที่รางวัลต่อไปกันดีกว่าครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ครับ สำหรับทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1และได้รับเงินรางวัลมูลค่า 50,000 บาทได้แก่ ทีม TDID ครับ ขอเสียงตบมือให้กับทางทีม TDID ด้วยนะครับ ถ่ายภาพนิ่งก่อนนะครับกล้องตรงกลางได้เลยนะครับ ครับผมภาพนิ่งนะครับสามารถมองกล้องแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสได้เลยนะฮะได้รับรางวัล กันแล้วนะครับผมสำหรับทีมที่ขึ้นมารับรางวัลในวันนี้นะครับ กล้องวิดีโอต่อนะครับตอนนี้ก็ เป็นรางวัลที่2แล้วนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ครับที่ได้รับรางวัลมูลค่า 50,000 บาทครับ เรียบร้อยครับขอแสดงความยินดีกับทีม TDID นะครับ มาแล้วครับมาถึงรางวัลไฮไลท์ของเราในวันนี้นะฮะรางวัลชนะเลิศที่ ทุกท่านอดทนแล้วก็รอคอยนะครับผมรางวัลนี้ครับ เป็นผู้ชนะในโครงการนะครับ มาครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าใครเป็นผู้ชนะของเราในวันนี้นะครับ สำหรับรางวัลชนะเลิศครับจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 100,000 บาท ได้แก่ทีม BCI Identity X ครับขอเสียงตบมือดังๆให้กับทีมผู้ชนะเลิศในวันนี้ด้วยครับ มาแล้วนะครับถ่ายภาพนิ่งกันก่อนนะครับกล้องกลางเหมือนเดิมนะครับจะมีทั้งหมด2ช็อตนะครับเริ่มที่ช็อตแรกกันก่อนนะครับ ครับอีก1ช็อตนะครับเป็นภาพนิ่งเกาะอยู่นะครับผมยิ้มแย้มได้นะครับได้รับรางวัลนะครับรางวัลชนะเลิศในวันนี้เลยครับ วิดีโอต่อนะครับภาพนิ่งเรียบร้อยครับ ขอแสดงความยินดีกับทีม BCI Identity X และผู้ชนะทั้ง 2 ทีมที่เหลือด้วยนะครับ ที่ได้รับรางวัลไปก่อนหน้านะครับสำหรับช็อตถัดไปนะครับ เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันต่ออีกสักนิดนะครับ ผมขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกๆท่านครับ ขึ้นถ่ายร่วมถ่ายภาพกับทางคุณจิตสถาบนเวที แล้วก็ขอเรียนเชิญทีมผู้ชนะทั้ง 3 ทีมนะครับ เชิญบริเวณหน้าเวทีเดี๋ยวขอเชิญทางคณะกรรมการก่อนนะครับ เอาละครับ แล้วก็ผู้ชนะของเราทั้ง 3 รางวัลนะครับ ทั้งรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 อันดับ 1 แล้วก็รางวัลชนะเลิศในวันนี้ครับ ซึ่งก็เรียกว่าทุกๆ ทีมก็ทำได้อย่างเต็มที่ครับ แต่ว่าในการแข่งขันหรือว่าจะเป็นการ hackathon อะไรก็ตามนะฮะ เราก็จะต้องมีทั้งผู้ชนะแล้วก็ผู้ที่ได้ลำดับถัดๆไปเนาะ ซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งที่มีค่ามากกว่ารางวัลเนี่ยก็คือสิ่งที่ทุกท่านได้ไปในระหว่างการจัด hackathon ในวันนี้นะในโปรแกรมนี้นะครับ โครงการนี้ เพราะว่าตลอด 1 เดือนนิดๆเนี่ยแล้วก็ hack ทั้ง 2 วันเนี่ยทุกท่านก็ได้ ร่วมคิดพัฒนา solution นะครับ ไม่ว่าจะเป็น solution ที่ leverage จากสิ่งที่มีอยู่แล้ว และนำมาต่อยอดจากสิ่งที่ทาง instructor และก็ mentor เนี่ยให้คำแนะนำเพิ่มเติม และนอกเหนือจาก ผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ ก็ยังสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปต่อยอดใน solution ในอนาคตได้อีกด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผู้ชนะทั้ง 3 รางวัลในวันนี้นอกเหนือจากได้รับเงินรางวัลที่มีมูลค่า 30,000 50,000 และ 100,000 ตามลำดับนะครับ ก็จะได้รับโอกาสในการ ไปต่อยอด solution นี้นะครับที่ Tech Showcase Stage ครับที่งาน Techsauce Global Summit 2025 ด้วยนะครับเอาละฮะกล้องวิดีโอนะครับ ดูกล้องวิดีโอนะครับทุกท่าน โบกมือได้นะครับเอามาถึงสิ้นสุดของโครงการในวันนี้แล้วครับ ประกาศรางวัลกันไปที่เรียบร้อยนะฮะสามารถ เอาละฮะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากกล้องด้านล่างมีกล้องด้านบนนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคครับ มีกล้องไหนบ้างครับเดี๋ยวทางที่ทางมือนะครับ มองที่ทางมือได้เลยนะครับ ครับผมยังมีช็อตทางไหนอีกไหมครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับเดี๋ยวมีอีกช็อตหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะรบกวนทางคณะกรรมการทุกท่านนะครับ มาบริเวณที่นั่งได้แถวแรกนะครับ แล้วเดี๋ยวมาถ่ายภาพร่วมกับทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้นะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านของเรารวมถึงสื่อมวลชนด้วยครับ แต่ทางทีมงานจะช่วยจัดระเบียบให้นะฮะว่าถ่ายกันตรงไหนเดี๋ยวขอความร่วมมือทุกท่านนะครับที่ ได้อยู่กับเราแขกผู้มีเกียรติครับรบกวนขยับไปตรงกลางให้สักนิดนึงนะครับท่านใดที่ยังอยู่บริเวณด้านริมอยู่นะครับ รบกวนนิดนึงครับรบกวนมาขยับมาเจอกันตรงกลางสักนิดนึงครับเพื่อได้ถ่ายภาพร่วมกันเผื่อว่าอยู่ข้างๆเดี๋ยวไม่เห็นในภาพนะฮะมาร่วมโครงการ ETDA Hackathon ด้วยกันแล้วก็มาอยู่ในภาพด้วยกันครับ แม้ว่าจะ อยู่ด้วยกันในงานวันนี้เชื่อว่าทุกท่านก็เป็นแขกผู้มีเกียรติของเราทุกๆท่านเลยมีความสำคัญกับโครงการนี้มากๆทุกท่านเลยนะครับ เอาละฮะด้านหน้านะครับ รบกวนครับรบกวนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ด้านบนนะแถวบนๆนะครับรบกวนขยับมาตรงกลางให้สักเล็กน้อยนะครับ พี่ๆสื่อมวลชนพี่ๆสื่อมวลชนรบกวนสักเล็กน้อยนะครับร่วมถ่ายภาพด้วยกันได้ครับพี่ๆสื่อมวลชนครับ เอาละครับเดี๋ยวรอพร้อมสักครู่แล้วเดี๋ยวทางช่างภาพจะให้สัญญาณนะครับในการเก็บภาพนิ่งและก็วิดีโอครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านครับมาถ่ายภาพร่วมกันครับ โอเคครับเดี๋ยว พี่ช่างภาพจะให้สัญญาณนะครับทุกท่านยิ้มได้เลยนะครับเพราะว่าเห็นทุกท่านครบแน่นอนครับกล้องพี่ช่างภาพชัดเจนสุดๆฮะ อ๋อ รบกวนสักเล็กน้อยนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ เก็บภาพร่วมกันครับ โอเคครับตอนนี้พี่ช่างภาพพร้อมนะครับสามารถมองที่กล้องตัวกลางก่อนได้เลยนะครับ เอาละครับส่งเสียงเฮอะไรก็ได้ครับเฮได้เลยครับ อยู่ด้านหลังก็เฮได้ครับ สดชื่นกว่านี้เลยฮะอะไรครับ boost energy ขึ้นมาครับ เอ้นี่ ความพยายามตลอดหลายวันนะครับที่ทำ solution ขึ้นมา pitching ในวันนี้การเตรียมตัว เอาออกมาได้เลยฮะวันนี้เรียบร้อยแล้วฮะได้ pitching ถือว่าเรียบร้อยแล้วฮะ เฮเลยนะเฮ อีกสักทีครับเอ <laughs> อีกกล้องหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งหมดแรงนะครับทุกท่าน เก็บแรงไว้เฮได้ดังๆกว่าเดิมอีกหน่อยสักหน่อยนะฮะ เอ เรียบร้อยครับขอเสียงตบมือดังๆให้กับทุกท่านด้วยนะครับทุกท่านที่ร่วมอยู่ในห้องกับเราแล้วก็ขอขอบคุณคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกๆท่านมากเลยนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะทั้ง3ทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2รองชนะเลิศอันดับ1และ รางวัลชนะเลิศของเราครับผม สำหรับงานในวันนี้ครับก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของโครงการแล้วนะครับผมขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ ETDA และพันธมิตรโครงการทุกๆหน่วยงานที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ครับ ขอขอบคุณผู้เข้าร่วมงานทุกท่านผู้รับชมที่ชมผ่านทางไลฟ์นะครับที่อยู่กับเราบน Facebook Fanpage และก็ YouTube ของทาง ETDA Thailand นะครับ นอกเหนือจากนั้นครับพี่ๆนักข่าวที่มาอยู่กับเราในช่วงบ่ายวันนี้ด้วยนะครับและสำคัญที่สุดครับจะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกท่านในโครงการ ETDA Hackathon ในครั้งนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะอีกทีมทุกทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและอย่างที่ผมได้แจ้งหรือว่าพูดถึงไปช่วงก่อนหน้านี้เลยนะครับรางวัลก็จะเป็นเพียงหนึ่งในสิ่งที่จะมาบอกว่าเราเนี่ยสำเร็จในโครงการโครงการหนึ่งแต่สิ่งที่ได้มากกว่านั้นเนี่ยก็คือการที่ทุกท่านได้ รับคำแนะนำแล้วก็สิ่งที่ทาง instructor และ mentor ได้ถ่ายทอดเนี่ยนำไปต่อยอด solution ของตัวเองนะครับผม สำหรับวันนี้ครับก่อนจากกันครับผมขอรบกวนทุกท่านช่วยทำแบบประเมินอีกสักครั้งหนึ่งนะครับท่านใดที่ยังไม่พ้นห้องนี้ไปนะฮะเดี๋ยวจะมี QR code ขึ้นบนจอนะครับรบกวนสแกน QR code เพื่อร่วมประเมิน feedback ให้กับโครงการของเราด้วยนะครับ เอาละครับหาก วันนี้นะครับมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมตะก้อรัฐปัตย์ตั้งตัดธรรมขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีครับการเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพสวัสดีครับ